เฮ้ย ผีหลอก แล้วเธอเป็นใครเนี่ย
ฉันชื่อวะวาบ นายคงเป็นโกรกกรากสินะ น้าจั๊กกะแจ๊ะเป็นคนบอกฉันเอง เออ แล้วจริงๆต้องร้องว่ายังไงอ่ะ
ต้องร้องว่าเราจูงฝูงควายคืนบ้าน เจอเมื่อไหร่กูจะเหนียวให้ขนกระจุยเลย
มีอะไรเหรอยาย
อี นี่แน่
อ้าว เดี๋ยวหนูช่วย นี่แน่ เออ เราต้องไม่ยอมแพ้นะจ๊ะยาย เออ หนูมีธุระกับน้าจั๊กกะแจ๊ะนิดหน่อย ไปก่อนนะ
ไอเด็กเว้นมึงจะไปไหน
เอะอะโวยวายอะไรเนี่ย
เมื่อไหร่มึงจะเอาเสื้อผ้ากูลงมาวะ
เอาลงมายายก็ใส่ตัวเดิมอ่ะ แบบนี้แหละดีแล้ว แจ่มออก น่ากลัวมากเลยนะ นั่นสิ หรือยายจะเกลียดหนู ยังไงอะนะ ขออีกที หนูแค่อยากให้ยายแต่งตัวสวยๆ ทำไมยายต้องโกรธ การทำสิ่งดีๆให้คนอื่นเนี่ยมันผิดด้วยเหรอ ไม่มีใครเข้าใจหนูเลย
แล้วหนูอยากเข้าใจยายไหมล่ะ
อยากสิ
ดีมาก น้าช่วยได้ หนูทำตามที่น้าบอกนะ ตอนนี้ให้หนูหยุดคิดทุกอย่าง มองไปที่ดอกหญ้าดอกนั้น มองไปแบบไม่ต้องตัดสินว่ามันสวยหรือไม่สวย สักแต่ว่ามองเห็น ดึงดวงจิตออกจากอัตตาของตัวเอง แล้วลอยขึ้นไปสูงๆ ตอนนี้หนูไม่ใช่วะวาบ หนูเป็นใครก็ไม่รู้ และไม่ต้องอยากรู้ด้วย หนูเห็นสองคนนั่นไหม ยายกับวะวาบ
เห็น ว่าว่าช่วยยายขว้างนกกระปูด แล้วทำให้ยายเปลือย วันนี้ยายมาขอให้หนูเก็บเสื้อผ้ายายลงมาจากยอดไม้ สิ่งที่ยายมาขอ คือการคืนกลับไปเป็นสิ่งที่เป็นปกติของยาย แต่ว่าว่า กลับพยายามเปลี่ยนให้ยายเป็นสิ่งที่ว่าว่าต้องการ
เห็นไหม งานนี้ใครคือผู้ถูกกระทำ
หนูเห็นแล้ว หนูเข้าใจแล้ว หนูผิดไปแล้ว ไม่ใช่แค่เกาะนิ่งๆนะ ตาก็ไม่กระพริบด้วยนะ ยาย
ฮะ
หนูมากราบขอโทษ
กราบทำหอกอะไรดูละครมากไปแล้วมึงเนี่ยเอาเสื้อกูมา
แค่นี้เหรอยาย ก็ถ้าใส่แล้วนอนไม่สบาย ยายก็ถอดเสื้อนอนสิ เย้ หมายความว่ายายจะไม่ทิ้งเสื้อตัวสวยๆนี่ใช่ไหม
ผ่านมาสามสี่ตอนแล้วมึงยังไม่ลงตัวอีกแล้ววะเนี่ย
ก็ที่ผ่านมาใช้คอมปรับเอา ปรับไปเรื่อยๆก็ไม่ได้สักที มันก็เลยกลายเป็นยุ่งยากเพิ่มงานซะงั้น
อ้าวแล้วนั่น
ก็ที่ยายไปวางกับดักเอาไว้แหละ ยายจะทำยังไงกับมันเหรอ ยายคงไม่ทำอะไรหรอก ยายเป็นคนดี เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นก ไม่ใช่พวกสามกีบ
กูยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงกับมันดี
เดี๋ยวก่อนยาย
นั่นไงเห็นไหม
ยายไม่ฆ่ามันไม่ได้เหรอ ยายก็ปิดบ้านให้มิดชิดสิ
โธ่อีวาวาบ
ชาติหน้าไงยาย ชาติหน้ารับกรรมแน่ นี่มันยังไงกันคะ นกงงไปหมดแล้วค่ะพี่ตา
ปิดเรื่องแล้วมึงอีห่ากลับมากลับมา
หนูจะดูแลมันเอง
เอาดีๆ แน่ใจนะ
จะว่าไปมันก็น่ารักนะ มานี่มา เห็นไหมยาย มันเชื่องดีออก แกต้องหากินอยู่แถวนี้นะ อย่าไปรบกวนยาย
เป็นไง เด็กในอุปการะโอเคไหม
หนูว่าหนูคุยกับมันรู้เรื่องนะ ไม่น่ามีปัญหา เอ้า ไปไหนแล้ว แล้วมันไปไหนแล้วล่ะ เอ็งกระโดดแหยงๆไปทางโน้นน่ะ ยายเกิดอะไรขึ้น
กูสิต้องถามมึง
ไอ้ปูดลูกแม่
มันยังไม่ตายหรอกกูแค่ยิงถักๆ
ไอ้ปูด
ปูดลูกแม่
ไอ้ปูดอยู่ไหน
ปูด ปูดอยู่ไหน ปูดเอ้ย ปูด ปูด ฮะ ไอ้ปูด
เฮ้ย ไอ้ปูด
ดุกดุยดุกดุยนกกระปูดดูดยาควันชุย
แมลงสาบอยากกินขนม
อมลูกอมสะยนแก้มตุย
อมลูกอมซะจนแก้มตุยควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมีย
ควายตัวเมีย ออกลูกมาเป็นตัวเมียอายุมาไม่นาน
ฮ่าออกลูกออกหลานมาเป็นตัวเม
อ้าวทำไมไม่มีตัวผู้เลยยาย
ีย